เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือคปท ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน หรือศปปส กองทัพธรรม และมวลชนคนดี ยื่นหนังสือถึงแพทยสภาเรื่อง เรียกร้องไม่ให้นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แทรกแซงมติของแพทยสภา กรณีสั่งลงโทษแพทย์ที่อยู่ในกระบวนการส่งตัวและรักษาตัวนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ จำนวน สาม ท่าน โดยกล่าวตักเตือนหนึ่งท่าน ในกรณีประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐาน และพักใช้ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรม จำนวน สอง ท่าน ในกรณีที่ให้ข้อมูลและเอกสารทางการแพทย์ อันไม่ตรงกับความเป็นจริง โดยมีดร.ธนกฤต จิตอารีรัตน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นผู้รับมอบหนังสือ บรรยากาศในวันนี้เป็นไปด้วยความสงบ อบอุ่น แม้แดดจะร้อนแรง แต่พี่น้องมวลชนคนดีทุกภาคส่วนก็ไม่ท้อถอย โดยมีแกนนำสลับขึ้นเวทีปราศัย ให้ข้อมูลอย่างต่อเนื่อง เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ